ทุกคนวันนี้มีเครื่องมือมาให้ลองเล่นครับ เหมาะสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วบริษัทมีสวัสดิการอย่างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มาลองคำนวณกันดูว่าเราจะเก็บเงินได้เท่าไหร่ มีเงินพอเกษียณหรือเปล่า ซึ่งเครื่องมือที่ว่านี้ใช้ฟรีด้วย เป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ก่อนจะไปดูฝากนิดเดียว ฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ แล้วไปดูกันต่อ ก่อนอื่นกันแบบนี้ก่อนครับที่จะมาเล่าเรื่องนี้เนี่ย ช่วงนี้พี่หนอมได้มีโอกาสไปบรรยายให้กับหลายที่ ซึ่งเป็นพนักงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือน หนึ่งในเรื่องนึงที่ฝ่ายบุคคลของทุกที่นะครับเน้นย้ำเหมือนกันหมดเลยก็คืออยากให้พนักงานเนี่ยสะสมลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพิ่มขึ้น หรือเลือกแผนให้เหมาะสมกับแผนที่มีให้เลือกนะมันจะมีหลักการของแผนที่มีให้เลือกเนี่ยหลากหลายมากมายเนาะขึ้นอยู่กับนโยบายของกองทุนนั้นๆมีให้เลือกแบบเป็นสัดส่วนต่างๆ หรือมีในลักษณะของ ดี ไอ วาย อันนี้ก็แล้วแต่ที่แล้วแต่แต่ละแห่งละกัน ของใครเป็นแบบไหนเป็นยังไงเจอแบบไหนมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้นะ จะได้เก็บไว้เป็น feedback บอกบริษัทต่างๆ เวลาไปเจอเขา ทีนี้พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยพี่หนอมก็ไปเจอเครื่องมือหนึ่งนะครับเป็นเครื่องมือของเว็บไซต์ Smart to Invest นะครับถ้าเราเข้าไปที่เว็บไซต์ Smart to Invest นะครับกดไปที่รู้จักการลงทุนนะครับแล้วดูเรื่องของนี่นะฮะเครื่องมือนะเตรียมตัวลงทุนต่างๆนี่นะครับมันมีเครื่องมือให้เลือกเยอะมากเลยลองกดเครื่องมือคำนวณเงินขึ้นมา มันจะมีเครื่องมือต่างๆ ซึ่งใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนมาเช็คตัวเงินออมใน PVD หรือตัว Provident Fund นะครับมันชื่อว่า Retirement Check Up ใช้ยังไงไม่ยากนะครับกดปุ่มเริ่มคำนวณนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการคำนวณแบบง่ายๆ ถ้าใครอยากคำนวณละเอียดเนี่ยเขาจะมี Advanced Mode ตรงนี้กดเข้าไปเนี่ยเขาจะให้กรอกข้อมูลละเอียดเพิ่มขึ้น ซึ่งเราเอาแบบง่ายๆให้เห็นตัวอย่างแล้วกันว่าหลักการคิดมันเป็นยังไงนะครับพี่น้องกลับไปที่ Basic Mode เลือกเพศเราก่อนนะครับแล้วก็บอกอายุนะปัจจุบันนะอายุสมมติอายุ สี่สิบ เกษียณ หกสิบ กดปุ่มถัดไปนะครับไลฟ์สไตล์นะครับที่ต้องการใช้จ่ายยามเกษียณนะครับณปัจจุบันมีหมื่นหนึ่ง สามหมื่น ห้าหมื่นสมมติเลือก ห้าหมื่น กดปุ่มถัดไปอีกนะครับแผนการใช้เงินก้อนเพิ่มเติมหลังเกษียณนะครับเมื่อกี้ใช้จ่ายต่อเดือนแล้วเนี่ยอยากจะมีอะไรบ้างเช่นเราบอกว่าเราอยากจะมีค่ารักษาพยาบาลสมมติว่ามีสำรองไว้สักล้านหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับมีซื้อรถซื้อบ้านท่องเที่ยวอะท่องเที่ยวอีกสักหน่อยอะเก็บเที่ยวไว้สักล้านหนึ่งนี่อยากเที่ยวจังกรอกแบบนี้เข้าไปหลังจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวครับเงินเดือนเท่าไหร่อะสมมติเงินเดือนประมาณ แปดหมื่น บาทอันนี้เวอร์ๆนะขึ้นเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเงินออมนะครับ แปดหมื่น เนี่ยออมได้เลย สองหมื่น ถัดไปเงินฝากตอนนี้มีเท่าไหร่อ่ะเงินฝากมี ห้าแสน สมมุตินะตราสารหนี้กองทุนตราสารหนี้มีแสนนึงอันนี้กรอกตามข้อเท็จจริงนะนะครับกองทุนหุ้นกองทุนรวมมีอีก ห้าแสน อะไรแบบนี้ลองสมมุติไปเรื่อยๆนะครับกองทุนต่างประเทศมี สองแสนห้าหมื่น อะไรแบบนี้นะกดไปมี Provident Fund ไหมถ้าใครมี Provident Fund ตรงนี้สำคัญนะกดมีแล้วก็กดถัดไปสิ่งที่คนชอบพลาดในการลงทุนนะในเฉพาะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ PVD คือการเลือกแผนการลงทุนที่เราเลือกมันมีแผนมากมายจริงๆมันมีแผนมากกว่านี้แหละแต่ว่าในมุมของการคำนวณเนี่ยเขาอาจจะมีให้เราเลือกตรงนี้ซึ่งอาจจะตรงกับหลายๆคนเช่นมีตราสารหนี้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ที่เหลือเป็นตราสารทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแบบนี้เป็น แปดสิบ ยี่สิบ ซึ่งในตราสารทุนเนี่ยนะครับในหุ้นเนี่ยอาจจะมีต่างประเทศเนาะในประเทศอะไรอย่างเงี้ยตามไปหมดก็แล้วแต่นะสมมุติรันก็เลือกไปตอนนี้มี PVD เท่าไหร่นะครับอยู่มาถึง สี่สิบ แล้วเนี่ย PVD ก็มีเยอะอยู่นะมีประมาณ ห้าแสน แล้วกันนะครับสะสม ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนายจ้างสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กรอกทุกอย่างไปมีประกันสังคมไหมอ่ามีอยู่มาสิบห้าปีกรอกเข้าไปกรอกพวกนี้เข้าไปให้ครบถ้วนเนี่ยระบบจะคำนวณมาให้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีประมาณเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดใครกรอกข้อมูลตรงข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเลขเนี่ยสามารถสะสมหรือเป็นไปได้ตามจริงซึ่งอันนี้เป็นเคสแบบเก่งจัดนะนี่มีเงินเกษียณ ห้าหมื่น ต่อเดือนนะรวมค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยต้องมีประมาณสิบหกล้านแต่คุณมีเงินสะสมถึงยี่สิบล้านเนี่ยเก่งจัดนะครับทีนี้ถ้าคุณอยากมีมากขึ้นอ่ะอ๋อเก็บน้อยลงได้ไหมล่ะเหลือแค่ หมื่นแปดพัน เขาจะมีให้เรากดปรับแผนตรงนี้ครับเช่นถ้าเราลองปรับแผนว่าโอเคเกษียณหกสิบเหมือนเดิมนะแต่เก็บเงินน้อยลงยังพออยู่มีเงินลดลงจากยี่สิบเหลือสิบเก้าใช้จ่ายอ่ะอยากมือเติบอีกสัก สองพันห้าร้อย ต่อเดือนพอไหมกดไปปั๊บก็ยังพอไหวอยู่ลงทุนนี่รู้สึกว่าเสี่ยงไปงั้นขออนุญาตลงทุนเป็นตราสารหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอไหมลองปรับดูนะก็ยังพอไหวนะเงินแต่เงินมันน้อยลงเห็นไหมเงินมันน้อยลงนะครับแล้วก็สะสม PVD น้อยลงด้วยอ่ะแบบอุ้ยอย่างหลังไม่อยากเก็บเงินแล้วอยากใช้ชีวิตก็ยังได้อยู่อันนี้คือเคสของคนที่ work ลองดูแบบเคสไม่ work บ้างอ่ะอยากให้ดูถ้า work เนี่ยไม่มีอะไรนะ ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลหน่อยเหมือนเดิมหมดนะอยากใช้เพิ่มอยากใช้ ห้าหมื่น เหมือนเดิมแหละอ่ะไม่ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเก็บเงินไว้นะแต่เงินเดือนเท่านี้เก็บเหลือแค่เก็บได้ไม่เยอะละเก็บเหลือแค่ได้หมื่นเดียวไม่มีหุ้นแล้วกันนะมีเงินฝากมีอยู่แค่นี้ลดลงมี Provident Fund เหมือนเดิมสัดส่วนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าเงินตั้งต้นเรามีน้อยลงเกิดอะไรขึ้นมาดูอ่ะชีวิตเริ่มเปลี่ยนละเริ่มไม่พอจริงๆแล้วทำมาดีนะมีฐานที่ดีนะสิบสี่ล้านนะถือว่าโอเคนะแต่มันยังไม่พอเห็นไหมงั้นเราก็จะมาปรับแผนตรงนี้ได้เช่นปรับเวลาเกษียณไหมล่ะปรับขยับเกษียณไปสักปีนึงสิเป็นยังไงบ้างเกษียณตอนหกสิบเอ็ดขยับไปอีกสักปีพอเกือบจะพอนะแต่ก็ยังไม่พอปรับแผนการออมเก็บเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย สิดูสิอ่ะพอแล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยอยากแนะนำทุกคนไปลองปรับดูไปลองเล่นดูจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเก็บเงินใน Provident Fund หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นอย่างไรบ้างและเก็บได้ดีหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดวางแผนไว้ดีเก็บได้ดีเนี่ยเราก็ทำให้เรารู้ว่าโอเคสะสมได้เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะทำงานไปเรื่อยๆนะครับเลือกแผนการลงทุนแนวๆนี้น่าจะพาให้เราเนี่ยมีเงินเพียงพอไปจนถึงวันเกษียณอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ช่วยในการเช็คเราละกันนะครับซึ่งพี่หนอมองว่าเครื่องมือนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่มี Provident Fund หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพลองไปใช้งานดูนะครับเห็นหลายคนหลายบริษัทที่ไปบรรยายแล้วเขาลองคำนวณดูอ่าบางคนคำนวณมาพอบางคนคำนวณมาไม่พอก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องรับมืออย่างไรต้องบอกแบบนี้ว่าสุดท้ายเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ได้บอกแค่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้แต่ถ้าเรารู้ว่าวันนี้เรายังทำไม่ได้เราควรจะรู้ด้วยว่าแล้วเราจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไงเพื่อให้เราไปใกล้เคียงหรือไปถึงสิ่งที่เราต้องการที่สุดในอนาคตนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆคนใครสนใจก็อย่าลืมไปลองเล่นดูครับของ Smart to Invest นะครับกดเข้าไปดูได้เลยครับผมแล้วก็ใครดูมาถึงตรงนี้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฮะอย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึงอย่าลืมสำคัญมากๆกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ